ชุดคลัตช์สำหรับ Mitsubishi Triton ตัวดีเซลรถเตี้ยนะครับ ก็จะเป็นขนาด 9 นิ้วสำหรับชุด OEM ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามนี้เลย หรืออยากมาเปลี่ยนที่ผมเนี่ย ทางเราเปลี่ยนอะไรบ้าง เราจะเปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดู เริ่มต้นที่ชุดคลัตช์นะครับ ตัวสำคัญเลยจะเป็นแผ่นกระหวี ตัวไททันตัวเตี้ยรถดีเซลจะเป็นขนาด 9 นิ้ว ก็จะเป็น OEM ของเราเราจะใช้เป็นของ XCD นะครับ หรืออยากได้แท้เป็นมิตซูก็ได้ หรืออีกปัจจัยหนึ่งนะครับรถสำหรับ remap บรรทุกหนัก หรือมีการทำมาก็สามารถใช้เป็นตัวผ้าผสมพรีเมียมของ JRC ได้ ก็ลูกค้าสามารถเลือก choice ได้เลย เริ่มกันที่แผ่นคลัตช์นะ ก็จะเล็กนิดนึง ถ้าตัวไททันนะ ตัวเตี้ยจะอยู่ที่ขนาด 9 นิ้วกับชุดหวีกด ส่วนไฟวินเราก็จะปรับหน้าเรียบร้อยนะครับ ตามสไตล์ของเราทุกครั้งต้องปรับนะครับ ถ้าไม่ปรับเจอปัญหาแน่นอน ลูกปืนกดคลัตช์ปลายเกียร์ เราใช้เป็นของแท้เลยนะของมิตซูนะครับ แล้วก็ในส่วนของขาสปริงลูกปืน ผมจะเปลี่ยนทุกครั้งอยู่แล้วนะตัวนี้ แล้วก็ชุดหมุดก้ามปู พวกนี้เราใช้แท้หมดยางกันฝุ่น สามารถสั่งชุดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่ถอดของลูกค้า ลูกค้าเปลี่ยนมาแต่แผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นตัวนี้เป็น เบอร์ถูกนะ ไม่ใช่เบอร์ตรงของเขานะ